มาถาม อารมณ์บดีมึงนี่ล่ะมึงอยู่หน้ากองอะไรทำไมเนาะ
เออ
นี่เสียงชัดเจนบอก
อันเปลี่ยนฟังไหมเนี่ย
มันเข่าอยู่บอก แล้วถือกับบอกเข่า
ไล่
พื้นที่ก่อสร้างห้ามเข้าอันตรายเพราะเดี๋ยวไปเหยียบ
ตะปู
ยากอีกละบอสบีพาไปรักษาอีกละ
หมอ
พอไปตะปูพยายามพิษแรกกับสิยาก
คนฝันอัน
เสียงบอสเบาข่าวสั
บอสมีคนฝัน
เอาเหรอ
เบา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 
มันหลุดบ่
ดังอยู่
อันพี่เพิ่มเสียงนะครับกดกดเพิ่มเสียงขึ้น
ส่วนมากเสียงดอยน่ะ
เบาอยู่หรอ
เสียงบอสเบาอันว่ากดเพิ่มเสียงเลยโอ้
เบาเบาเบา เจ้าของก็เพิ่มเสียงอยู่เลย
พูดแต่ว่าเสียงนิกกี้เข้าเหรอ
แสดงว่าเสียงบอสบ่ดัง
ใช่ไหม
เจ็ดเอง
เห็นเลยดิ
ถอดรถใครอยู่บ่มีผู้เบาส่วนบ่มี
กับเบาๆส่วนละอืม อืม หลอกมันเลยสิดอก มีแต่ว่าหุ้งความตีบุฟเฟ่
เมียนครับผม
ตำมะรงตุ้งตุ้ง
แต่ได้หมอนนะมีเราได้ครับเหมือนสองหมอนเลย
เข่าไปพี่นุ่ม
เมียน
ให้พี่นุ่มเซ็กให้คันมันคันคันนิกกี้บดินเสียงยังสิแมน
มาแล้ว
มาแล้ว
อ่า
อืม
ปกติแล้ว
อันนี้
กินของกินของอะไรกินของ
ไปหากินไหมมูเจ้า
ก๋วยเตี๋ยวบ่อยู่หรอบ่
ไปไปกินก๋วยเตี๋ยว
นี่เด้ไปกินรถ
ที่ว่าจะไปกินร้านไหน
ชาวบ้านกินแล้วฉันกับบ้านหิวบันได
ไปไปอันซื้อของ
อืม
งานรถไฟมัน
ที่ซื้อหยัง
แต่ว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้น่ะ
บอ
เมย่าน่ะมาถ่ายขี่รถมาถ่ายคลิปถ่ายตัวเธอน่ารักมาก เมย่าตื่นมาถ่ายคลิป
เราเหลือไปแล้วขายของมึงอยู่
เมย่าขายสบู่ได้ให้แบรนด์อันนี้เดือนละสองแสนเด้ แถมแบรนด์ในต่างแกก็ขายได้ หลายแสนต่อเดือนอยู่
ขายทุกมือได้นั่งไว้
ประมาณสามแสนกว่าบาทต่อเดือนเมย่าได้ขายของเอายอดนะแต่ว่ากำไรก็อีกอย่างหนึ่ง ใครอ่ะ
ก็มือละห้าร้อยมือละหกร้อยนะ กำไรนะ
อ้าว What happens
สวัสดีครับ กำเลยดิ
แล้วเหรอบอนี่
เรียกเลยนั่งไปเลยดิ
เอาแม่ขี้เอาก็ขี้ไปน้ำแน่นั่น
แกจะไปที่เหยียบกัน
เบนปากมือขายตัวให้หน่อยเพจพยอนฟินแลนด์ ที่ว่ามันมันเปลือกบอกแต่มันอย่างห้องบอ
มันมันเป็นสูงอยู่
วันนี้ใครเข้ากลุ่มปิดนะครับ เอฟ ซี ก็จะได้
เน็ตผมก็เล่นบ่ได้
ทองเหมือนกัน มีรางวัลให้แฟนคลับที่เข้ากลุ่มปิดเหมือนกันด้วยได้ไหมเบน พอไปเห็นมันไปน้องเห็นมึงดู เอ้า
เป็นเรื่องฟ้าเราจะ เปิดสัญญาณไหม ตักแล้ว
ที่นอนทานทิพย์ด้วยนี่
เนี่ย
ที่นอนทานทิพย์
มานั่งถาได้กินโมงเสาประส่งที่นอน
เดี๋ยว
แต่เขาเห็นคอนเทนต์ขี่รถไฟฟ้า
มันจีพังไปหาเคียวของเขามันจีเกาแล้วก่อน
ผมแหม
รอจนโคตรไปนุ่มขี้ข้ามสี
พอไอ้นมขี่เมื่อกี้น่ะหล่องอแล้ว
โอ้
กูถอดกุญแจก่อนมันมีคนมาขี่เล่น สิพัง ถอดกุญแจก่อนนะคะเพราะว่า
ขั้นไหนเป็นขั้นไหนล่ะครับ
เออมันว่ามันกับอะไรมันกับสองขั้นตอนละครับว่าถืออะไร ถอดกุญแจแล้วนะมีคนมาขโมย อีพวกนี้มันจะขโมยโทรศัพท์นี่ถือไว้ใช่ไหมมันจะหายใช่ไหม
เนี่ยเอาไป
มันอ่อนที่พอ
ฮะ
แต่อยากเลิกครับ
บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ปีนี้ขอเด้อ ปีเมื่อในโป้ผมสองอัน
อยู่หันได้อย่างเขาอมบ่
มึงอย่าคาดหวังถ้าเห็นคาดหวังเห็นบ่ได้
พระเอก
บ่ได้ยังอีหลีผ่านวัง
คาดหวังเท่ากับหม้อหุงข้าว
ใช่ถ้าไม่คาดหวังกันได้
คาด วันนี้มีวงหลังมอ
ใช่ครับ
วงหลังมอมาเล่น พี่น้องมือนี่มีวงหลังมอมาเล่น
ไอ้มีผัวแล้ว
ไอ้มีผัวแล้วหรือเปล่า
อันเดียวกันนั่นละ
แม่น กัน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้บ่แม่น
อัน
ไม่ใช่
หลังม้อ
เดียวกัน
นะ
หลังม้อ
มันคนละอันดิ
พวกมือคีย์บอร์ดผู้หญิงน่ะกับ
มันคนละอัน
บิวบิว
บอบอ
ไอ้ไปแล้วเป็นเป็นเซตของพี่อันนั้นแต่ละมอคือที่มาเล่น
แฮก พี่ครับ
อันนั้นไอ้มีผัวแล้ว
พี่ครับได้มีผัวแล้ว
วิ่งครับน่ะ
ใช่ สู้ราคาไม่ไหว
จะว่า
ยี่ห้าพูดนะ ยี่ห้า
โอ้
ก็เรียกว่า
ได้มาล่ำจริง
ก็เรียกว่าไม่แซ่งอะไรปรับก็เลยปรับเปลี่ยนนิดหน่อยตามสไตล์ บัดเจ็ต เอาผ้ามาปูรองหน่อยจ้า
จริง หน่อยหนึ่งเลย น้ำมัน
เนาะ
ใส่อีกหมื่นหนึ่งไหมเป็นสามหากับเต็ม
แรงไปนะบางที เอฟ ซี เขาถามหาแม่คิงเขาก็มองว่าคนในครอบครัวโตเกียวนั่นแหละจ้าถึงถาม หูจักยูจ้า
ว่าหยอกแหมโอ
พอหยอกซื้อ้
ย
สิเปลี่ยนสิตาย แลนไปแล้วสิบร้อยเหยียบตายโลดเขาจะตายแล้วกันไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับเห็นว่าฮานบอกว่ายาครับบอดยา
ห่วย เอาบ่เอาบ่
ใจเย็นใจเย็น
บ่หยอกบ่เล่นกับบ่ได้เนาะเขาหูจัก
เอาหยอกซื้ อ
ปัดปัดนี่
อยู่
หักนะจังว่าหยอกนะ
แม่คิงแล้วก็เป็นคนในภายในนี่ล่ะ
มา
มัน
แค่แม่คิงมาไผ่สิมา
ไม่จริง ที่เราเงียบนั่นเรามีแผนเพราะว่าเขาบอกว่าให้แต่งธีมตลกเจ้าทะเบิ้งแรงหล่วด
ไม่ใช มันยังไม่ถึงเวลาเข้ามา
ใช่
เพิ่นสอนมื้อนี้เพิ่นสอน
มาเอาครับมือบ่ายสอง
และแม่คิงน่ะแกไม่ได้อยู่ขอนแก่นแม่คิงน่ะแกอยู่
เป็นครูนั่นน่ะ
ยโสธรแกน่ะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในค่ายแกไม่ใช่พนักงานในค่ายแกเป็นผู้ใหญ่ในค่ายซึ่งแกไม่มาก็ไม่เป็นเรื่องเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าแกมีงานประจำของแก ถ้าเบนซ์ไม่มาเนี่ยเรื่องแปลก
เออ
นัตตี้ไม่มาหนุ่มไม่มาแปลกแต่ว่าแม่คิงน่ะแกจะมาแต่แกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในค่ายก็ให้เราอยู่มุมของเราเรา support มาตลอดเราดูแล
ใช่
หลายสรรพสิ่งสรรพอย่าง บ่ต้องมาแรงไปดอกบางที่น่ะนะ เคยแรงกว่านี้อีกเขาขอบ่แรงก็ซื้อ บ่ตะโลปวกห้าไปตัวบูจากเพื่อนฟินแลนด์ก็บอกเป็นสไตล์เพื่อนฟินแลนด์
ถูกต้อง
โอ้ยจะมาถามไอ้ถอนการซ้ำนีเคียนเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ เอฟ ซี เพื่อนฟินแลนด์
อย่าลืมนะ ไปยางลืมดิ
อะไรล่ะ
เอาไปเอาไปไปมันแดด
เมียนเพราะว่า จักแผนไผได้ยังนี่
ใช่ มันแดดเอาไว้หน้ารถไอ้ก็ได้เดี๋ยวไว้หน้ารถ
อะไรมันเวิร์นง่ายกับอันนี้นะเวิร์นง่ายนี่
เดี๋ยวจะไว้หน้ารถก่อน
ผมติดขออนุญาตไปซื้อของนะครับวันนี้
ไอ้ได้เลยดินั่น
ผมมาเนี่ยได้
เกือบเป็นเบา
ร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนนี้ปักหมดแล้วนะครับคืนนี้มีวงหลังมอมาเล่นดนตรีวันนี้มีเล่นมีไลฟ์สดเปิดขายตั๋ว ตอนประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมวันนี้มีอาหารบุฟเฟ่จากทางค่ายเพลงเป็นพี่ผู้ทำอาหารให้ทางค่ายเพลงพี่ผู้จัดสรรรังสรรค์อาหารให้
โอ้โตเกียวเซฟมันบอก
แมนโตเกียวเชฟแล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายจับรางวัลแล้วก็มีรางวัล The Best Costume แต่งตัวยอดเยี่ยมแล้วก็มีจับฉลากชื่อนี่พี่นิกกี้ไปเปลี่ยนรายชื่ออีกนะวันนี้ เดี๋ยวคุณปีมาเปลี่ยนนะเหมือนเหมือนมันเปิดวงอ่ะ เด็กน้อยฝึกงานอยู่ไหนให้เขามาทำช่วย
ส่งลิงอยู่ตอนนี้
บอโอ
หมอบหน้าที่ส่งลิงอยู่ตอนนี้ไม่มี
ทรงลิง
เดี๋ยวเอาขั้นไปเอาเครื่องปิ้นมา
ใช่ไก่เขามาเปลี่ยนอยู่นี่ซะ
แล้วไปกินข้าวพร้อม
ให้เขามาเอาโต๊ะมาตั้งนี่แล้วกับเฮ็ดข้าวนึงกันแล้วดอกสมาชิกมือนี่เอาสักสี่พันใบกับพ่อ
เลิศ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
อืม
มันจวดจวดด้วยพัน
หนึ่งสมมติสี่พันหนึ่งในสี่เอ้ยเท่าไหร่กี่คนนะบอลให้จับเท่าไหร่
จอบไปสิดามาแรงไปนะบอสทางสี่เบ้าหยังกับบ่ใด ให้มันด่ามาแต่อันไทยอื่นซาไทยเจ้าของมันหักกันซา เออ
บอกเพื่อนเนี่ยเพื่อนบ้านบอสเจจับรางวัลจากรางวัลมาสั่นเฉพาะ เอฟ ซี
เอฟ ซี ประมาณ
ถึงสิบไหม
ประมาณห้ารางวัล
หารางวัล
แต่สิบรางวัลอันนั้นไม่เกี่ยวกับนี่นะสิบรางวัลคือให้ฟรีไม่ต้องซื้อบัตรนะอันนั้นนะ
โอ
อันนั้นคนละเรื่องดิอันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นกิจกรรมช่วงหลังจากนี้คนละอัน
้ ว้าว ครับ ครับ
อันที่ว่าโพสต์ไปว่าจะให้แฟนคลับสิบรางวัลที่ในเฟซนะอันนั้นอันนั้นคือให้ต่างหากโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้
ติดตามหน้าเพจ
ใช่อันนั้นหน้าเพจแต่ว่าอันนี้ในกลุ่มถ้า เอฟ ซี เข้ากลุ่มวันนี้
ครับ
จะเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมแล้วก็ เดี๋ยวจะจับ จับทีมงานเสร็จปุ๊บ
ครับ
จับทุกคนเสร็จแล้วก็เป็น เอฟ ซี สุดท้ายระดับสุดท้าย
อ๋อห้ารางวัล
ใช่แต่ เอฟ ซี ไม่ไม่มีหม้อหุงข้าวมีแต่ทองอย่างเดียวเลย
ว้าว
แฟนคลับไม่ต้องลุ้นว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวแต่แฟนคลับเอาทองไปเลย
ว้าว แต่ว่าไทเฮานี่รุ่น
ขายได้ทองที่ผมทองเพราะบิ๊กที่เอาให้ขายได้ทุกตัวนะ
<laughs>
ผมไม่เอาทองมาให้ทีมงานแล้วเอาเราเอาให้แล้วขายไม่ได้ไม่เอาให้มันเสียเสียความรู้สึกจะเอาเอามาขันขายไปได้คือเอาแบบเป็นอย่างอื่นดีกว่าที่มันขายไปเลยสินะแต่ว่าให้ทองแต่ว่าเป็นทองแบบว่า ทองฝากไหมทองฝาก
เข้าใจ
ที่ลึกแบบขายไปอะไรนะแม่
ขายเขาว่าได้
ครับ
แต่ว่าขายได้หาร้อยพันหนึ่งกับขายได้โอเค
ตอนนี้กี่เราเรามักจะได้อันบอลให้เล่านั่น
อันใด
ท่องยิบท่องหยอด
โอ้
นี่กี่ยังไง
วันนี้มันม่วนครับ enjoy
ไลฟ์ตลอดเด้
งานกินเลี้ยงปีใหม่
จนไอ
จัดโดยบอสบิ๊ก แต่วันนี้ขอบคุณจริงๆแม่ขวัญระยองแบบว่า แก support เบียร์สิบห้าลังพอผมโพสต์ลงอันเฟซบุ๊กก็ไปหาคนก็ไปเอ้ยอันนี้
support
น้ำเก๊กฮวยวะ
โอ้ทีไม่แซมไปเอานี่มั้ง
ตอนแรกนะ ตอนแรกนะ เพื่อนน่ะซีเลี้ยงสิบถาด
ครับ
ผมบีบอบอบีเขียนแล้วว่าอ่ะเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มอีกสิบลัง บัดนี้เราได้ยินค่ะคุยอย่างไหนบุ๊เราว่าเอาไปเลยสิบห้าลังแม่ขวัญจะจ่ายให้เอง
น่ะ จบเลย
แต่ว่าพวกอีสานตลอดกับคือพวกซุ่มคือสร้างเล่ากับอะไร
โอ้เจ๊กเป็นอีหยัง
คือสร้างเล่าให้สำเล่าบอกับบาว่าเห็นกับบาว่าอย่างไรตัว ขันบ่ได้ให้สำเล่ากับยูซื้อซาจะไปว่าให้เล่าถอทำเอาหน้าอย่างนั้นอย่างนี้แม่ฮะ
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเอานะ
มันมีหลายบานเนาะบานเอฟซีเรื่องก็เป็นก็เป็นด้ากันเป็นเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าเขามีบริษัทเพื่อนเขา support ซัมเขาใดเขาต้องเป็ด กันแน่กันแน่กันดอก อืม
หักกันแพงกันดีกว่า
รักกันแพงกันดีกว่าสั่งกันเพราะแล้ววันนี้ใครดูอยู่ ตัวบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท งานกินเลี้ยง Happy New Year ปีใหม่ เห็นไหม คณะอื่นเขาบอกเดี๋ยวมานำปีใหม่แล้วเขาเฮ็ดงานเด้เขาถามกินเลี้ยงปีบ้งทีเดียวเด้แต่เฮานี่ ไม่เฮ็ดงานเดือนกว่านี่ก็ได้กินเลี้ยงปีใหม่แล้วคัน
ปิดวงกันอีกได้นี่
อย่าว่า